Clippy Tv.
โอ้ย โอ้ย เดินไปในอ่างเลยครู
อุ้ยคุณคุณเป้คุณกอบคะนี่ไปทำอะไรกันมาเหรอคะสภาพเหมือน เพิ่งเสร็จภารกิจอะไรสักอย่างเลยนะคะ
ก็ใช่แล้วสิเพิ่งเสร็จเลยเนี่ยหมาดๆเลย โอ้โห
เหงื่อท่วม คอแห้ง ดูแล้วเหนื่อยมาก อย่าบอกนะคะว่าคุณสองคนไปกินกันมานะคะ
โอ้ย บ้าไง ฉันสองคนไปขัดส้วมกันมาเนี่ย หรือว่าโบจะให้ฉันไปกินขี้ในส้วม โอ้ย
แล้วอร่อยไหมล่ะคะ
อร่อยอะสิมีทั้งรสสตรอเบอรี่มีทั้งรสทุเรียนจะบ้าเหรอ คนที่ไหนจะไปหาอะไรในส้วมกินล่ะเออ
โบล้อเล่นนะคะ ว่าแต่ทำไมคุณสองคนต้องไปขัดห้องน้ำด้วยล่ะคะ
อยากรู้ใช่ไหม นี่มันนี่มันนี่ นั่งนี่นะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ค่ะ
นั่งนี่ ก็มาเหมาเลย แกป่วยหนัก ไอเราสองคนก็เลยมีน้ำใจอ่ะไปช่วยทำงานทุกอย่างเลยเนี่ย
โห คนในออฟฟิศเดียวกันมีน้ำใจให้กันเนี่ยดีนะคะ แต่ว่าที่จริงเนี่ยป้าเหมาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ พอดีคุณหมอเพิ่งโทรมาเมื่อตอนบ่ายบอกว่าเขาบอกอาการผิดคนนะคะส่วนตอนนี้เนี่ยป้าเหมาก็เลยไปเดินช้อปปิ้งกับคุณแอปเปิลแล้วก็คุณมาริโกะสบายใจเฉิมเลยค่ะ
อืม จริงเหรอเนี่ย
จริงค่ะ
ฮัลโหล คุณหมอคะ ฮะ จริงเหรอคะ ดีแล้วค่ะคุณโบ
ก็นั่นสิ
คุณสองคนคะคุณสองคนช่วยไปรอในห้องน้ำหน่อยนะคะ ส่วนคุณมาริโกะแอปมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ
แอป มาริโกะ โอ้นี่
กลับมาแกตาย รับรองงานเนี้ย ตาย
และมาถึงตอนนี้แล้วครับยังไม่มีใคร ยังไม่มีใครพลาด น้ำเดาไม่ไหลน้ำลายไม่ย้อยน้ำยังไม่เคลื่อน โอ้แต่ผมนี่สิครับ น้ำไหลจะหมดตัวอยู่แล้วโอ้โห โอ้โห ยังไม่หมดแค่นี้ครับ ยังมีไม้ตายอีกครับ
โอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเย้ เอาละครับและผู้ที่ชนะในเกมนี้นั่นก็คือ แชมป์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไง
รวมคะแนนแล้วสอง สองต่อหนึ่งงานนี้แชมป์เป็นแชมเปี้ยนได้หญิงไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยได้ยังไงฉันฉันยังไม่แพ้เลยน้ำน้ำยังไม่เดินเลยน้ำฉันยังไม่เดินเลย
ให้เช็คไหมครับบอสครับ
เฮ้ยเช็คไม่ได้เว้ยไม่มีไม่ไม่เช็คไม่เช็คฉันไม่แพ้ไม่ยอม
ได้ไงเฮีย
ก็ตกลงไว้นี่เฮียผิดสัญญาเหรอ
ครับบอสควรจะรักษาคำพูดนะครับบอส
ฉันฉันไม่ได้ผิดสัญญาตรงไหนเลย ก็ ฉันไม่แพ้ เออฉันไม่แพ้ฉันไม่ยอมเลยไม่ยอมไม่ยอม
เอางี้ครับ ผมว่าให้หน่อยแน่เป็นคนตัดสินใจดีกว่า
จะไม่มีการแข่งขันแบบนั้นค่ะแน่เป็นคนรักษาคำพูด แน่จะคบกับแชมป์ค่ะ ส่วนตัวบอสเองเนี่ย ก็คงจะรักษาสัญญาเหมือนกันนะคะ
ได้ ถ้าเธอต้องการแบบนั้นก็ได้
บอส เดินงอซะขนาดนั้น งั้นเดี๋ยว ผมขอตัวไป ห้องน้ำก่อนนะครับ
อยากไปอีกเหรอป้า
นี่นี่ทุกคนทุกคนดูลิปฉันสิสีสวยไหม
โอ้ยสวยมากเลยค่ะแอปอยากไปซื้อมากค่ะป้า
เหมาะมากเลยนี่แล้วเสื้อตัวที่เมื่อวานป้าซื้อใส่พอดีเป๊ะสวยมากเลยอะจริงเหรอคะป้าจริงแล้วเราไปกันอีกนะ
ไป
สนุกนะ
ได้ยินไหมครับ นี่สามคนนั้นออกมานะ เสร็จแน่
บุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ เดี๋ยวจะชำระให้สะอาดเลย
แอบก่อนแอบก่อน เห็น โคมเดียวนะ
สนุกจริงๆเลยอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่วันสงกรานต์จ้า
อ๋อคุณบอสคะ บอสคะ คุณบอสคะเซ็นเอกสารค่ะ
เซ็นเอกสารเหรอ
ค่ะ คุณบอสว่า สองคนเนี้ย เขาดูสนิทสนมกันดีไหมคะ โบว่าเขาเหมาะกันดีนะคะเขาเพิ่งตกลงคบกันด้วยนะคะ
คุณโบ ผมกลับก่อนนะ รู้สึกไม่ค่อยสบาย
เอาแล้วเอกสารยังไม่ได้เซ็นเลยค่ะคุณบอส เว้ย
แน่ขอโทษนะ
Clippy Tv.